เป็นกันกี่ครั้งแล้ว ตั๊ก ศิริพร โอดโควิดเล่น สี่ถึงห้า รอบจนสนิทกันแล้ว ตั๊ก ศิริพร โอดแบบขำๆโควิดเล่น สี่ถึงห้า รอบจนสนิทกันแล้วถามแฟนๆเป็นกันกี่ครั้งแล้ว เรียกได้ว่าเจอกันบ่อยจนจะสนิทชิดเชื้อกันเลยทีเดียว สำหรับนักร้องรุ่นใหญ่อารมณ์ดีอย่าง ตั๊ก ศิริพร กับเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดสาวเจ้าก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเล่าว่าเธอนั้นติดเชื้อมาแล้ว สี่ถึงห้า ครั้งนับตั้งแต่ที่มีเชื้อผุดขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งงานนี้สาวตั๊กก็ได้เขียนแคปชั่นเผยว่าเธอฉันหายแล้วจ้าพอแล้วนะอีโควิด สี่ถึงห้า ครั้งแล้วกูเนี่ยจนกรูสนิทกับมันแล้วนะพวกเธอเป็นกันกี่ครั้งแล้วจ้าบอกพี่ซิและภายหลังจากที่สาวตั๊กได้เผยโสภัยไปแล้วก็มีบรรดาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์อย่างคับคั่งเช่นเป็นสามครั้งแล้วค่ะพี่ตั๊กแต่ตอนนี้ทางสาธารณสุขให้อันดับหนึ่งที่อันตรายคือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอแทนแล้วค่ะโควิดคือหวัดธรรมดาครั้งเดียวก็เกินพอค่ะไม่ไหวทรมานค่ะเป็นมาครั้งเดียวค่ะหนูถือคติไม่ตรวจไม่ติดค่ะยังไม่เป็นเลยสักครั้งค่ะแต่ละรอบก็รอดมาได้แบบเฉียดเฉียดแบบงงๆยังไม่เคยเลยค่ะแม่ตั๊ก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนูเป็นสองครั้งค่ะครั้งอื่นไม่ได้ตรวจเลยไม่ติด ห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งเดียวพอแล้วค่ะแค่เป็นไข้หวัดธรรมดาก็ทรมานแล้ว ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนูไม่เคยติดเลยค่ะเพราะไม่เคยตรวจแฮเร่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งเดียวก็เกินพอค่ะพี่ตั๊กและอื่นๆ